ศึกลาลีกาสเปนนัดที่ 17 ของฤดูกาลคืนสุดท้ายก่อนพักเบรกหนีหนาว คืนวันเสาร์ที่ 22 ธันวาคม เริ่มคู่แรกเวลาดี 4 ทุ่มเรอัลเบติสที่ต้องการทุกคะแนนเพื่อลุ้นพื้นที่ทั่วยุโรปจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาวเกาะมายอร์กา ต่อจากนั้นเวลาเที่ยงคืนเรอัลบายาโดลิด จะเปิดบ้านทำศึกหนักรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา คู่ถัดไปเวลาตี 2ของคืนวันเสาร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เป็นการโคจรมาพบกันของ2ทีมหัวตาราง มาลากาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ทิ้งท้ายปีนี้เวลาดีตี 4ของคืนวันเสาร์แอตเลติกบิลเบาจะเปิดซานมาเมสรับการมาเยือนของเรอัลซาราโกซา RS Sport ลาลีกาถ่ายทอดสดให้ชมผ่านทางกล่อง SUNBOX ที่เดียว